โอเคทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Knock Out อีกแล้วนั่นเอง ไอที่วันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นเกมเพนกวินอีกรอบนึงทั้งที่ผมควรจะมาอัดพรุ่งนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันกำลังจะอัปเดตไม่เป็นไรวันนี้อัดได้อยู่วันนี้อัดได้อยู่ โอเคที่วันนี้ที่ผมมาอัดนั้นก็เพราะว่าผมอยากกลับมาเล่นอีกนั่นแหละ ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมตัวเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือน้ำแข็งผมและ เพนกวินผมได้อ่าเพนกวินออโรรามานะทุกคนก็คือเพนกวินที่ได้จากตรงนี้ได้ในหนึ่งเปอร์เซ็นต์และก็คือแบบผมสุ่มได้สองรอบเลยทุกคนแต่มันไม่ให้แบบให้เป็นน้ำแข็งมาด้วยอ่ะ ผมสุ่มได้ซ้ำแล้วมันไม่ให้น้ำแข็งมา <laughs> ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีซึ่งผมก็กดใช้อยู่ใช่ไหมใช่ แล้วก็มีเพนกวินนีออน purple มาอันนี้ก็อันนี้ก็สวยเรืองแสง โอเคทุกคนมาเล่นนี้กันระหว่างรอเขาเล่นฟาร์มตัง อันนี้ผมเหมือนรู้ trick แล้วนะมันก็ค่อนข้างง่ายอยู่โอเคทุกคนไม่ไม่ไม่อันอันนั้นแบบแค่ warm อันนี้ก็อันนี้แค่ทดสอบระยะเฉยๆนี่เห็นไหมทุกคนมันจะแบบ นี่ นี่ โอ้โหเพนกวินสองตัวมีเพนกวินกับเป็ดหนึ่งตัวทุกคนเพนกวินพุงอ้วนกับเป็ดหนึ่งตัวคิดว่าใครจะชนะ ผมว่าเพนกวินแน่นอนเป็ดต้องล่วงน้ำ อ่ะเอาเป็ดหนีเป็ดหนีเพนกวินตกน้ำไหมเพนกวินเอาเป็ดตกก่อนอ้าวตกตามโอเค เกมจะเริ่มวันอีกสิบสามวิ เพราะฉะนั้นผมต้องรีบไปตรงนั้นให้ทันก่อนจะทันไหม
ไม่ทันหรอก
เพราะว่าน่าจะ ไม่ เออโอเคทุกคน ว้าวทุกคน ชนตัวอะไรดี เป็ดละกันไม่เข้าพวกไม่ทุกคนผมว่ามันหลบผมต้องแบบ อ่าก็ ก็ อัดผลักไปนิดนึงอัดไปผลักตัวนั้นต่อโอเคเฮ้ยต่อไปทุกคนเพนกวินตัวเนี้ยมันน่าจะไม่หลบไปตรงนี้มันน่าจะหลบมาตรงนี้แหละ อ๋อเดี๋ยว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 อุ้ยทุกคนผมหนี ว้าว <laughs> ผมชี้หน้าละ จะไปไหน ตัวเนี้ยก็หลบไปไหนไม่ได้อ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะผมก็ สี่ โอ้ ชนไม่โดนใครเลยอ่ะโอ้ยแต่เพนกวินธรรมดาละ เขาต้องใจกัดจำกัดออกไปให้หมด ผมว่าตรงนี้แหละต้องมาสักตัวหนึ่ง ก็ก็มีอยู่ อืม เฮ้ยที่หดละ อ่าต่อไปเพราะว่าต้องไปตรงนี้สักตัวหนึ่ง ถ้าเกิดตกน้ำทำไงเนี่ย อ๋อไม่ตกไม่ตก ตัวอ้วนเอาไว้ ไม่ตกอะทุกคนตัวมันหนักตัวเนี้ย อ้าวคนนี้ ว่าผมดักเขาตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ถูกทางด้วยลงไป ไป เย้ อ้าวโหเหลือแค่นี้ทุกคน คนนี้เขาไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่าต้องเอาสุดแรง ผมจะทันไหมทันไหมทันไหม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบร่วง อ่ะคนนี้ก็ไปไหนไม่ทันหรอกทุกคนแอบอยู่ตรงเนี้ย ผมต้องเผื่อๆไว้ ไอ้เขาจะมาถ้าเกิดเขามาตัวเนี้ยเขาจะฉลาดนะเขาจะแบบดีอ้าววิ่งวิ่งมาตัดหน้าเหมือนกันไป เย้ บีบีด ผมนึกว่าเขาจะแบบ <laughs> มีการเลี้ยวหลบ ทุกคนผมสุ่ม skin ได้อีกแล้วผมสุ่ม เอา อันนี้กัน silver เอ้ย metallic egg ผมอยากได้เอ้ยมันไม่มีเอฟเฟกต์อะผมรอไปซื้ออันนี้กัน duck egg ตัวสีลุงอะ ไม่เอาทุกคนเดี๋ยวผมเริ่มมาต้อง save save ก่อนพื้นที่มันใหญ่ อุ้ยเป็ดเจโรเป็ด ทุกคนเป็ดชนผม ว้าวอ๋อเดี๋ยวผมชนมันเหมือนกันโอเคไม่เป็นไรยินยวนกัน แล้วขึ้นอะไรมาเนี่ย Starter Pack Cosmic Penguin อ๋อผมมีพอซะด้วย เฮ้ยน่าสนใจนะทุกคนแบบเพนกวินเป็น Cosmic Penguin เลยอะแบบเพนกวินเรืองแสงเพนกวินออร่าโอ้ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกมันค่อนข้างเปลืองนะ โอ้ยทุกคนใครไปซื้อมาเนี่ยทุกคนผมได้ไปจากไหนไม่รู้อะผมไม่ได้ซื้อนะ ว้าวโอ้ยชนตรงโน้นได้ไหม เอ้ยก็ก็ขยับมาหามันได้อยู่นะ ใช้ไปที่เดิมทุกคนตัดทางมัน ตัดด้วยความเร็ว ถ้าเกิดมันสวนมา เอาไม่สวนอุ้ยทุกคนมันอ๋อมันสวนแบบนี้ลงไป ไม่ลงอ่ะ rainbow ไปไหนอ่ะ rainbow อ่ะ bye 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 ตัวเนี้ย ผมไม่ยอม ตะกี้พุ่งมาชนผม ผมจะตกน้ำไหมไม่ตกโอเคมันมาแต่ทางนี้พอดีไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เกือบ มาสุดแรงไปเลยผมติดจรวดผมติดติดเจ็ตมาใจทางไหนอ่ะทางนี้ก็ได้ โอ้โหชนแบบชนกระปิดนี่อ้าว นี่ไปไหนเนี่ย ผมว่าตัวนี้แหละสักคนหนึ่งอะสักคนหนึ่งอะตรงเนี้ย นั่นไงโอ้โหมันมาชนผมเออออกไปเดี๋ยว <coughs> ผมไม่อ้วนเหรอ <laughs> โหเขา double double kill เลยอะ อ่าเอ้ยผมสุ่มได้แล้วนี่อันนี้ผมสุ่มเลย ไหนดูสิจะได้ของดีไหม ปิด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  ว้าวดีมากเลยทุกคนไหน เยี่ยมไปเลยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนผมจะกลับมาเลยเพนกวินมาหาเรื่องผม เฮ้ย ผมว่าได้ นี่ได้ตัวลุงตัวหนึ่งโอ้โห double kill ทุกคน <laughs> เย้ ตัวไหนต่อตัวไหนต่อ แต่เนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาแบบรวมกระจุกไปทางไหน ต้อง <laughs> ว้าวผมโดดเอออ๋อผมหลบได้ผมไม่ควรที่จะแหละไอเพนกวินตัวเนี้ยชอบชนคนอื่นไปเรื่อยทุกคน เจ็ดเลยแล้วกัน จะทันไหมทันไหม อุ้ยทันอยู่แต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 ่ล่วง เอ๊ะมีไดโนเสาร์หลุดมาได้ไง เดี๋ยวไม่ใช่เพนกวินนี่มันไดโนเสาร์ ผมว่าน่าไปประมาณนี้ไหม ไม่ มันล็อกมาหาผม เออไม่เป็นไรมีคนรับให้ขอบคุณมากเจ้าเพนกวิน บี หนึ่ง ทุกคนไดโนเสาร์นี่ แย่มาก อุ้ยไอตัวนี้หันมาหาผม ว้าว ผมอยู่ริมขนาดเนี้ยเพราะว่าไอตัวพุงอ้วนเนี่ยพุ่งมาหาผมแน่ ต้องโดนใครสักคนหนึ่งนั่นแหละ อ่าไดโนเสาร์เหรอ ไม่ ว้าวว้าวอะไรเนี่ย โอ้ double kill อีกแล้วทุกคน ไดโนเสาร์ชอบเล่นแรงอ่ะทุกคนไม่ค่อยชอบ ผมต้องหลบ ทุกคนหัวใจให้มันตกน้ำมาไหม ไม่มาอ๋อไปนู่นไปนู่น ดักเหรอ เฮ้ยทุกคนมันรู้อะ โอ้ที่แคบลงเพราะว่าอย่างนี้แหละตัดอย่างนี้แหละที่มันจะ ไม่รอด ตัดอย่างนี้แน่นอน ไม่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 เอออย่างน้อยก็ เอออย่างน้อยมันก็ร่วงทุกคนโอ้โหเกือบละ โอเคอย่างน้อยผมก็ไม่ได้ตายเสียเปล่า เออจะถึงอยู่ละอุ้ย เป็ดทหารเหรอ สู้รบเหรอหึสู้รบเหรอ มันมันสุดอีกคนนึง ว้าว มาทุกคนก็มาเดี๋ยวมาปิดคลิปด้วยการสุ่มสปินละกันผมมีอยู่สามสปินนะตอนนี้โอเคมาสุ่มรอบแรก ได้ยี่สิบห้าโอเค รอบสอง ได้ยี่สิบห้าเราแข่งแล้วก็เย็นดีแล้วรอบสุดท้าย ผมได้เจ็ดสิบห้าโอเครอบนี้ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย เอาทุกคนก็ว่าปิดคลิปด้วยการเล่นในหนึ่งครั้งแล้วกันผมต้องการชนไดโนเสาร์ตัวนี้ให้ได้ทุกคนตัวนี้ชอบพุ่งชนใช่ไหม อู้ว้าวว้าว ว้าว ไม่โดนมันอะ แล้วผมจะว้าวอะไรเนี่ย โอเคทุกคนก็ผมไปคลิปเลยแล้วกันนะก็สวัสดีถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับครับบายก็ว่าถ้าคลิปหน้าผมกับไลค์นี่ก็ฝากกดไลค์ด้วยสิ่งที่เขาแล้วครับบาย